ครับพ่อแม่พี่น้องมาแล้วครับ เลี่ยงเบอร์หลังใบเลี่ยงเบอร์มาสีหมอกคูณสองครับ ก่อนจะไปรับชมครับโปรดใช้วิจารณญาณนะครับ ในการรับชม ทุกคณาจารย์มีเขามีหลุด ใส่เป็นเพียงแค่แนวทาง ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นครับ มาเบิ่งครับลือลั่นสนั่นเมืองวันที่หนึ่งมีนาคมหกเก้าครับ รวยบน มีเก้าหนึ่งกับเก้าแปดครับ ส่วนด้วยลาง มีสองหนึ่งกับสองแปดครับ เลขประกบครับที่ขาดบ่ได้บนล่างครับต้องมีให้เห็นครับบนหนึ่งกับแปดครับงวดนี้ มาจับใส่กับหา กับแปดครับกับมาน้ำโชคครับ บนมีสองมีห้ามีแปดมาได้ทั้งบนทั้งล่างครับ เด่นสุดก็คงจะเป็นแปดครับร่องหาครับ จับใส่เป็นหาเก้าได้ครับ แปดหนึ่งแปดสี่ห้าหนึ่งห้าสี่ครับ มักเด่นๆก็คงจะเป็นสองแปดครับงวดนี้เม็ดเดียว แปดสองสองแปดครับนารุ่นนาติดตามครับ มักโซนโตครับ ล่างครับมีศูนย์มีสองมีเจ็ด สองหนึ่งสองแปดเจ็ดหนึ่งเจ็ดแปดครับ ดวงเศรษฐีให้สามครับงวดนี้หนึ่งสามสี่สาม ตรงเป้าล่างให้ห้าสองห้าสี่ห้าเจ็ดครับ เสี้ยนเจ้ามือ เด่นบนหกเด่นล่างหนึ่งครับสำหรับเสี้ยนเจ้ามือ มาเบิ่งมั่นใจอีกแล้วครับ บนให้แปดครับงวดนี้แปดสองแปดสาม แปดแปดครับ จับใส่เลขประกบครับแปดสอง แปดสามหรือจะเป็นสามสองได้ครับ เลขประกบมีแปดสอง สามสองครับ แปดสาม สุดสามตัวมีเจ็ดแปดสองศูนย์แปดสามครับ ส่วนล่างให้เก้ามากครับ ประกบคู่มีเก้าสี่กับเก้าแปดครับ มาเบิ่งคนด้วยโชว์ครับ เม็ดเดียวคือห้าหกครับ เม็ดเดียว เด่นเด่นสุดครับ ห้าหนึ่ง แปดหนึ่งแปดหกครับ ส่วนล่างมีเจ็ดครับหนึ่งศูนย์แปดศูนย์หนึ่งเจ็ดแปดเจ็ดครับ มาเบิ่งกระต่ายขาวครับสำหรับเลขกระต่ายขาว ถ้าแปดสองแปดมาเม็ดเดียวเลยครับ ถ้าแปดถ้ามาตรงนี้ ถ้าแปดมาต้องมาแปดสองแปดหนึ่งครับ ส่วนเก้าเก้ามาส่วนมากจะมาตรงนี้ครับเก้าห้าห้าเก้าครับ ถ้าหก ไปเลยครับหกเก้า หกเก้าหกห้าครับหรือจะเป็นหกหนึ่งได้ครับ ถ้าหกมาแล้วครับหกเก้า หกหนึ่งหกห้าครับ ถ้าเก้ามาจะเป็นเก้าห้าครับถ้าแปดมาจะเป็นสองแปดครับ ถือว่าเขาบอยใส่ได้ครับนารุ่นนาติดตามครับ โดยเฉพาะสุดสามตัวครับ เก้าแปดศูนย์ หก สามหกสี่ จับใส่สองตัวครับ ส่วนมากจะออกอยู่ตรงนี้ครับ มาเบิงคู่ผู้เฒ่านำโชคครับสองตัวมาโตบ่บนกระล่างครับ งวดนี้ให้สองกับเจ็ดครับเด่นๆครับหนึ่งเจ็ดห้าเจ็ดครับ มีแปดเจ็ดตัวที่สามครับ สองหนึ่งสองห้าสองแปดครับเด่นสองพอชนที่ห้าครับเอาหามาจับใส่ครับ โกโตลุงครับสามตัวมาได้ทั้งบนทั้งล่างครับมีหนึ่งมีห้ามีศูนย์ครับ เขาติดต่อมาหลายงวดครับโดยเฉพาะเลขเด่นครับสำหรับโกโตลุง เด่นสุดก็คงจะเป็นหาครับหาสองหาสี่หาหกหาเก้าครับ สุดล่องกับหนึ่งสองหนึ่งสี่หนึ่งหกหนึ่งเก้า ศูนย์สองศูนย์สี่ศูนย์หกศูนย์เก้าครับ เลขเด่นๆครับ มักหาเด้อครับแต่ว่าเขาเจ้าให้เด่นสุดเป็นหนึ่งครับ สุดสามโตที่พลาดบ่ได้เด้อนะครับซองเลขครับรับเงินรับทรัพย์ครับ จับใส่สุดสองโตนี่ถือว่าหลุดยากครับ หนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์ครับห้าเจ็ด ห้าแปดครับหรือจะเป็นหนึ่งห้าครับ เขามาติดต่อหลายงวดครับสำหรับเลข รับเงินรับทรัพย์ครับโดยเฉพาะสุดสามตัวครับจับใส่สองตัวเด้อครับแม่นๆครับบนล่าง คนซองเลขครับถือว่าใส่ได้ใส่ดีครับ ช่วงนี้มาแรงครับคนซองเลข อีกเจ้าหนึ่งครับเลขแม่นชัวร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ สองหนึ่งเก้าห้าหนึ่งสี่ เจ็ดหนึ่งหกดูดีๆครับ ใส่ได้นะครับสำหรับเลขแม่นชัวร์ครับ หาหนึ่งครับหาสองหาเก้านี่จะเป็นหนึ่งสองได้ครับ หนึ่งสองหนึ่งหาครับจับใส่กันครับ หาสองหาหนึ่งหาเก้าครับ หาเก้า หนึ่งสอง จับวนอยู่นี่แหละครับบ่ไปใส่ครับ สี่ศูนย์สี่แปดครับสำหรับ วิ่งล่างครับมาเบิงลูกบอลครับ หาเก้าครับจับใส่เลยสองตัว หรือจะเป็นตัวกลับครับ เป็นเลขหกบ่หกหาครับ มีหนึ่งแปดแปดหนึ่งครับหาหก หาเก้าครับ หกกับเก้าเป็นตัวเดียวกันครับ ซุปเปอร์แมนให้บนเก้าครับส่วนล่างสอง บนตัวเดียวครับให้หนึ่งครับสำหรับบนตัวเดียว เบอร์ชัวร์จริงครับบนให้หนึ่งส่วนล่างให้แปดครับศูนย์หนึ่งเจ็ดหนึ่ง แปดสองแปดหกครับ มาเบิ่งกระต่ายขาวครับ กระต่ายทองบนให้หก ส่วนล่างให้ศูนย์ครับหกหนึ่งหกแปด สามศูนย์เจ็ดศูนย์ครับ สิงห์ทองคำครับ เหนือให้สองล่างให้สามครับสำหรับสิงห์ทองคำ ซับในซองครับ งวดนี้ให้หาหนึ่งกับหาเก้าครับ ถือว่าเขาบ่อยครับสำหรับซับในซอง บนให้แปดหนึ่งแปดสี่ครับ มาได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับเลขเด่นมีแปดกับห้าครับ งวดนี้ซับในซอง สุดล็อกผ้ารวยครับ เลขประกบมีศูนย์มีหนึ่งมีห้ามีแปดครับ สำหรับสุดล็อกผ้ารวย สายฟ้าผ้าครับ บนให้แปดส่วนล่างให้ หนึ่งครับ หมูในเซียนให้แปดครับสำหรับหมูในเซียน ศูนย์แปดหนึ่งแปดสามแปดสี่แปดหกแปดเจ็ดแปดครับ ยอดผู้ตะมีแปดหนึ่งแปดห้าแปดเก้า เด่นล่างมีศูนย์เก้าสี่เก้า แปดเก้าครับ โชครวยให้หนึ่งครับสามหนึ่งหกหนึ่งครับสำหรับโชครวย รับล่วงลึกครับ บนให้แปดล่างให้เก้าครับสำหรับรับรับล่วงลึก โชว์เลขเด็ดครับ ถือว่าเขาบ่อยครับงวดนี้ให้หนึ่งสาม หนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็ดครับ ส่วนสามมีสามหนึ่งสามห้าสามแปดครับ สุดสามตัวสองหนึ่งเจ็ดครับ หลังจากเขาติดต่อมาหลายงวดหลุดครับ โชครวยงวดนี้สิกลับมาวะครับให้หนึ่งหกหนึ่งกับสามหนึ่งครับ เด่นหนึ่ง พระเอกโตจริงก็ให้เด่นหนึ่งครับ ส่วนล่างให้หาหาศูนย์หาหนึ่งหาแปด ด้วยระเบิดครับ สำหรับด้วยระเบิดมีแปดหนึ่งแปดสี่ห้าแปดสี่ครับ ส่วนล่าง มีหาหนึ่งแปดหนึ่งครับ กล้าท้าพิสูจน์ครับ แปดหกสี่ เด่นหาล่องหกครับหาหนึ่งหา หาสี่ครับมักอยู่หาสี่นี่ครับเนาะ เลขมันสิมาพีมาน้องบ่ครับหาสี่ หกหนึ่งหาหนึ่งหกสี่ ส่วนโหกุนทวีมีหนึ่งกับแปดครับ มาทองคำน้ำโชคให้แปดหาแปดกับเจ็ดแปดร่องสอง ลุงดำมีศูนย์กับแปด ซองเลขมีเจ็ดกับสามครับ มาวิ่ง มีสี่กับศูนย์ ก็ขอขอบคุณครับที่เข้ามารับชมมาติดตาม ขอให้ทุกท่านปังปังร่ำรวยเงินทองครับ